เอาสุชาดาตอนเทียนเป็นนกกระย่างขาวเนาะเป็นนกกระย่างขาวเพิ่นบอกว่าสุชาดาเป็นอีหยังเพิ่นบอกว่านางสุชาดา เอาเริ่มแรกนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย อาลาหันว่าข้าขอวันทาอภิวาทขอกราบญาติพี่น้องสถาเท่าผู้แต่งทาน ทุกท่านอาจารย์ใหญ่ยาคู ทั้งแม่นฝูงกวางชนผู้ที่มาเนี่ยอันสุรีขอไหว้ไปติ่นพวกญาทานทุกท่านงานนี้กูสุคน อนุสนต่อเรื่องเราตำประวัติเพื่อให้คนฟังศาสตร์บ่ต่อเติมเสริมแต่งบ่ได้หาประเด็นแดมมาเสียเรื่องบ่แต่เรื่อง บ่เวของ อันนี้ล่ะพี่น้องผู้ขาซื้อสุชาดาเดโน สมมุนางตำภาษาว่าไปให้มันแล้ว อันว่าสุสดาแก้วเป็นเมียของพี่มาคามานกน้อยให้จำไว้พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ผัวเพิ่นท่าบาบุญผู้เป็นพี่เพิ่นก็ได้ก่อสร้างศาลาไว้ดอกเพื่อทานส่วนว่าน้องสุธรรมมาสร้างยอดซอ สุนันทาก็ได้สร้างสาน้ำดอกคำกัน สุจิตาวานันได้ทำสวนดอกไม้ไว้เพื่อการกุศล เมียสามคน โอ้ ยแข่งกันประชันทางสุชดาก็โสสังอีหยังเลยโอ้ยมันยากเฮือนเดี่ยวผู้หนึ่งสร้างผลได้กะทอกัน ผัวสั่งแล้วมันกะแล้วสิไปห่วงดอกน้ำหยังสู่ธรรมาสุนันทาสุกิตาสร้างเป็นผลใจน้อยผัวทำแล้วสิไปทำเม็ดหยังอีกผัวเฮ็ดบาปเมียก็ได้ผัวเฮ็ดบุญเมียก็ได้สิไปแย่งดอกแข่งเสียง เฮาเป็นหญิงบ่โซสร้างเสียการบ่ได้ค่า เสียเวลาเวียกบาน เอ้ยการยาว โอ้ยการยาว แม่ละไปเฮือน โอ้ยนาย น้อ โอ้ยละนาง อันนี้สุชาดา จากนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทำบุญซะได้แม่คือจังเพิ่นบอกว่าผัวไปเฮ็ดแล้วมันก็แล้วสิไปห่วงน้ำหยังเพิ่นว่าสุชาดานางแพงสิอยู่เฮือนท่าแป้งเพิ่นบอกว่ามีตั้งแต่แง่งแต่แวนเพิ่นว่าบัดเทียตายไปก็เป็นนกกระย่างขาวเอาจากเป็นนกกระย่างขาวด้วยบัดทีนี้ โอ้ยมื้อนี้ล่ำเป็นเรื่องให้เอา อันนี้เราพ่อแม่เอ๋ย หันมากาบันมันลาอสุชาดาเดนอง นางบ่ทำบุญทานห่วมไผแต่ปางเกีย มีแต่นอนท่าแปงแงนเคียงได้แต่องค์อานิสงส์บ่ทรงอยู่สู้น้องให้ดังเขา ขันตายไปแล้วเจ้า ก็เป็นบาปมีเวร มาเป็นนกยางย่างยองตามริมน้ำหากินกุ้งกินสิวลอลี ฟัง อานิจังโลกบ่มันกำนั่นเขาจองนางบุญบ่สร้างเป็นนกยางก้มซ้ำซอ เมืองสวรรค์กะบ่พอเมืองฟ้ากะบ่เห็น เว้นนางลาสุชดานางองค์ กำจะติดต่อสน ไปน้ำกล โอ้โอ้โอ้ โอ้ อยู่บ่ ไหว อยู่บ่ ไหว โอ้ โอ้ โอ้ยละนาง เพิ่นบอกว่าบุญบ่สร้างเป็นนกย่างกลมซ่อมซอเมืองสวรรค์กะบ่พอเมืองฟ้ากะบ่เห็นเวียนนางลาสุชาดานางองค์กำจังติดต่อสนไปน้ำกลอยู่บ่ว้ายสุดตัวเพิ่นว่าพี่น้องอันนี้คือ สุชาดาเนาะอันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย ขึ้นมาอยู่สันฟ้าว่าเวหัวใจกล คิดเห็นข่าวเป็นคนบ่ทำกุศลไว้ ผัวพามาสวรรค์ฟ้า ดาวดึงน้องกาว คิดเห็นข่าวชาติก่อนพุ่นขันบุญน้อ นั้นบ่มี เสียดายเด้ โอ้ เสียดายจากก่อนกี่พ่ออยากกูก็ตาย คิดขึ้นมานั่งอายหมู่ถึงสวรรค์แล้ว เต็มที่แล้วแนวกำนางก็บัดนี้พอเห็นแล้วควงวิมาน คันมันคิดเพิ่งบ้านพนังอยู่ก็เป็นน้อง ดาวดึงเมืองทองควงวิมานมีแก้ว พอแต่มองเห็นแล้วใจนางโลดสิขาดพ่ออยากดับสาดเมียนตายทิ่มไม่สวงเวน คันมันคิดพอเว้นเป็นห่วงคันหิงหลัง พ่อแต่เหลียวเห็นวังแม่สู่ธรรมาหน่อย ซอยไว้เลี่ยมเทียมมานี้แก้วกายมางำไหลยอดโซฟาเป็นนาง สะอน มองเห็นฝูงเทพฟอนกองสนั่นหอ เด นอง เหลียวไปเห็นนางพ่ออยากขาดใจตายสั่งคิดเห็นกำเว้นกำตั้งแต่ก่อนคิดมาน้องโลดกลุ่ม โอ้ยบุญน้อง โอ้ยบุญน้อง แม่นบ่ลายเอ้ยแม่นบ่ลาย เอ้ยโอ้ยละนาง อันนี้ฉากที่เพิ่นผัวเพิ่นไปเอาขึ้นมาถึงสวรรค์สันใด ฉากสุชาดาขึ้นมาถึงสวรรค์เพิ่นเลยคำควรเพิ่นว่าอยากอายพวกน้องๆเลี้ยวเบิ่งยอดโซฟาสุธรรมาสร้างเพิ่นก็เลยหน่อยอกหน่อยใจสันได้พี่น้องนี่สุชาดาเพิ่นบ่สร้างน้ำทำบุญเนาะเอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เอาไว้ซ้ำเนียนผู้ใดมีสารพันก็เอาสารพันต่อเนาะ สาธุสาธุขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะสาธุสาธุค่ะให้ได้บุญน้ำกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อบุญหลายสายยาวก็จังได้มา